ขอให้ทุกคนเรตติ้งเหมือนเดิมเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม
ที่หนึ่งในประเทศไทยอยู่แล้วตอนนี้จะไปทั่วโลกอยู่แล้วนะคะคนไทยทั่วโลกได้ดูแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาอวยพรเดี๋ยวอวยพร
แล้วตายแล้วเมื่อกี้อวยพรที่ หมอปลาตรงนี้
ไม่ผม
เมื่อกี้บอกหมอปลาไม่มาแต่งหน้าเหรอเขาบอกช่างแตกแน่ถ้าหมอปลาไปแต่งหน้าทำผม นะก็ขอให้คุณพุทธนะฮะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะฮะเป็นที่รักของประชาชนคนไทยและเรตติ้งทุบโต๊ะข่าวกระชูดกระชูดเฮงเฮงปังปังอรังปุริเย่เฮเฮครับ
ขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
มาเคลียร์ข่าวนะเขาข่าวเป็นกิ๊กเป็นกั๊กกันหรือเปล่าตกลงเป็นกิ๊กเป็นกั๊กกันหรือเปล่าเคลียร์เลยนะตกลงเป็นอะไรกัน
พี่น้อง
เพื่อนกันตั้งแต่ตอนไหนครับบอก
พี่น้องวันเกิด
เหรอ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เอามากล้องไหนจ้ามากล้องไหนจ้ามากล้องไหนจ้า
ไหนลูกไปไหนอ่ะอ๋อ
เจ๊ของผมขนลุกว่ะเจ๊จับ
ครับหนึ่งสอง ลูกกับหนึ่งสอง
แต่จับหมอปลาเป็นกระเทยแต่งไม่จับแต่งตัวหมอปลาเป็นกระเทยอะไรคู่กัน
โอเคครับ
โอเคครับ
พี่จิตตี้ถ้าหาเพชรรีบไปนะ อย่ามาวันพระ จริง
ภาพบรรยากาศสดๆนะครับวันที่ 1 ธันวาคม
มีเซอร์ไพรส์ใน
ขอให้มีความสุขมาก
วันนี้โชคดีเพราะมาที่เป็นมาที่ไม่รู้กี่ปีแล้วไม่เคยเจอตัวเป็นอย่างนี้
เจอพี่อุ๊บจำไม่ได้ ทักพี่อุ๊บแต่ก่อนพี่อุ๊บมาช่วยจัดรายการบันเทิง
ใช่เหนื่อยมากนะครับเป็นขนาดมาก
ถ้าคนไหนมี
ต้อง
ยังไม่จบอันนี้
ต้องมาที่ตั้งแต่กี่โมงครับ
ไม่ แกมีผีในตัว
ไม่ไปโรงพยาบาล
พี่พุทธ
ได้หมอปลาเนี่ยแหละมาช่วยเรื่องพี่อุ๊บเนี่ยแหละ
มีผีอยู่ในตัว มีผีอยู่ในตัว
ผีอะไร
ผมคิดแต่ให้ดูแล้ว
แล้วพี่มีไหม
ของพี่ผีกระหลัวเยอะ
แบบเลยปกติมากเลย
ผอมลงไปเลย แม่ดูจีก นี่อยากเดินที่เราดีมาก
มาเดินเร็วอยากให้ไปเรียนไหมพี่ให้เรียนฟรีโอ้โมเดลไทยแลนด์ไม่ยากเนี่ย มีสามียัง มียัง ไม่จะได้ไปเดินให้สามีดู มียังมียัง
มีแต่แฟนค่ะมีแต่แฟนไม่พูดสามี
ไม่ แฟนจะได้รักจะได้หลงมากกว่านี้ แต่งชุดนอนบางๆทำผมสยายจิบไวน์ทาปากแดงแล้วก็เดินไปอย่างนี้เลยค่ะ รับรอง แฟนตกใจแน่เลย แต่งเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
ได้ค่ะได้
ใครเป็นผู้ชายต้องโชคดีคนนอกหรือในวงการ หรอทำไมชอบคนในวงการหรอคะ
ค่ะ ทำแต่งงานไม่ได้มองเลยในวงการ
ไม่ คนนอกเห็นผมไม่ตัวโตถ้าคนไทยตัวเล็กๆไงคนนอก
ครับขอบคุณนะ ครับ
แล้วพี่จะผ่านไปแวะนะ จะได้หาย
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวดู
อะไรอะอะไร
เมื่อกี้ผมแตะผมก็ถามก่อน
สวยเมื่อกี้ผมสวยไหนหมุนหมุนได้หมุนได้
สาว มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติจริง
เป็นไรเขาเป็นไร
ๆที่แกเหนื่อยง่ายเนี่ยตรงนี้ถามว่าเป็นอะไร
เออผมตั้งแต่ยังหมุนเก่งเลยหมุนให้คนดูทุกคืน ได้ได้
ได้เหรอพี่เหรอคะ
มันเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ถูก
พี่บ่อยด้วย
จริงๆถ้าหากินอย่างนี้นะ
พี่จีดีรอบนึงค่ะ
จะหลอกคนประมาณนี้
เข้ากันเข้ากันหนึ่งสองสามปึ๊บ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  โอเค
เดี๋ยวจะขอตัวนะคะเรียกวันนี้ค่ะ
ครับก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้ วันนี้กินข้าวได้แล้วนะฮะก็อย่าลืมนะ
กินข้าวอร่อยนอนหลับนะคะวันนี้
กด subscribe และ ให้กำลังใจพี่อุ๊บนะครับอุ๊บยา ชาแนลครับหลับฝันดีนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณครับปิดเลย โอเค ปิดเลยปิดเลยคนแรงๆคนแรงๆ
แรงๆเหรอคะ